สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะครับ เราพามาติดตามเจ้าก้านยาวต่อครับกับงานเดี่ยว ลอกบ่อเก่าครับลอกสระเก่า ตอนนี้ เหลือน้ำอยู่แอ่งหนึ่งประมาณตรงนี้แหละแต่ปลามันเยอะน่าดูเลยนะ เมื่อเช้านี้ทั้งสูบ ทั้งปล่อยไปฝั่งนู้น ทีนี้ก็เหลืออยู่หน่อยเดียวครับที่บังลุยคุณหน้าแม็ก แล้วก็อาจารย์แหล่อีกคนหนึ่ง มายืนอยู่ด้วยกันนี่คอยจับปลาครับ เดี๋ยวเรารอดู เขาว่ามีปลาตัวใหญ่นะจะใหญ่หรือเปล่า ก่อนจะดูจับปลาให้ดูสภาพบ่อก่อนนี่ เมื่อเช้าใครดูคลิปก็จะรู้ว่าสภาพบ่อเป็นไงนะณตอนนี้ เป็นแบบนี้ครับให้เห็น นี่ ขุดไปแล้ว สองด้านครึ่ง เหลือด้านนี้ยังไม่ได้ขุดครับ วันนี้คงจะไม่เสร็จหรอกครับ ต้องพรุ่งนี้ต่ออีก แต่นี่ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานแล้ว ขอกับข้าวหน่อย หรือกับแกล้มก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ปลาไหม ได้ปลาตัวใหญ่ไหมแต่นี่ไม่กล้าปล่อยแรงนะ กลัวปลาจะหนีต้องปล่อยค่อยๆค่อยๆ โอ้โห แล้วเมื่อไหร่มันจะแห้งเนี่ย ขี้โคลนประมาณครึ่งหน้าแข้ง น้ำก็ประมาณ คืบกว่า2 คืบนี่แหละ แล้ว <laughs> เมื่อไหร่มันจะแห้ง อ่ะเปิดให้มันกว้างๆไปเลย อย่างนั้นแล้วมืดค่ำพอดี ไม่ได้กินปลาพอดีฮะ เครื่องสูบผมก็ยกขึ้นไปเรียบร้อยเลยนะ เก็บแล้ว เสียเต้ยทำไมอ๋อไปดึงเอาตะเข็บฝั่งนู้น นี่ ตะเข็บที่กั้นน้ำนะเมื่อเช้านี่เพิ่มขุดตั้งแต่ตรงนู้นนะฮะน้ำก็เต็มขอบนี่แหละขอบตะเข็บที่เห็นนี่แหละ ตอนนี้ก็จะละลาย ให้ดูสวยงาม ทำอะไรวิทน้ำเลย วิทน้ำช่วยเลยโอ้โห อย่าบอกว่าวิทน้ำนะ ปล่อยเลยปล่อยเลยบังลุยปล่อยให้ใหญ่ๆขึ้นกว้างขึ้นครับ เสียเต้ยก็ช่วยช้อน ไม่ใช่หรอกช้อนดูปลาด้วย <laughs> ดีถ้าเจ้าของไม่เห็นนี่ หาว่าอู้งานน่ะไม่ทำงานมัวแต่จับปลาน่ะ สาดไม่มีการสาดข้างบนจะได้เห็นปลา บ่อนี้ไม่ต้องกลัวจมนะฮะแข็งแข็งโป๊ก ดูพื้นน่ะข้างล่างอะ เจอดินขาวแล้ว อ่ะค่อยๆวิทน้ำ มีไหมมีไหม น้ำมันไม่เยอะนะแต่ขี้โคลนมันหนาดูดิดูอาจารย์แหล่เดินโอ้โหปุ๊บ ขี้โคลนเท่าหัวเข่าแต่น้ำอยู่ประมาณคืบเดียวฮะ สงสัยมันต้องมุดในขี้โคลนแน่ปลาเนี่ย อ่ะดูหัวหน้าแม็กนี่กว่าจะเดินได้แต่ละก้าวแต่ละก้าวครับโอ้โหขี้โคลนมันหนาซะเหลือเกิน อ่ะ ละเลงเลยครับละเลงเลย เผื่อจะได้ปลาโผล่ขึ้นมา มีไหม โอ้โอ้โอ้ ลงเลยครับลงเลยเสียเต้ยเอางานนี้ลงเลยครับ โอ้โห มันอยู่แค่นี้แหละเอาเดี๋ยวคอยดูครับ ว่าจะได้ปลาไหมลงมาเลย นี่ เห็นเปล่าเห็นเปล่า อ้าวอ้าวอ้าวหัวหน้าแม็กได้แล้ว ลงละเลงแล้ว หัวหน้าแม็กเกือบหลบไม่ทัน นี่ อ่ะลงมาใจกลางบ่อเลยครับ นี่ ไม่รู้ก็ไม่ อย่างนี้ปลาก็ไม่เหลือครับ ตื่นหมดลงมาขนาดนี้ มีไหม สงสัยจะโดนจับไปเมื่อเช้าหมดหรือเปล่า เย็นมานี่เพิ่งเห็นอยู่2 ตัวเอง โอ้ยผมว่าถ้าปลาอยู่นี่คงวินหัว <laughs> คงวินหัวหนีกันหัวซุกหัวซุนแน่ เวียงไปเวียงไป ตั้งแต่เปิดน้ำมาผมเพิ่งเห็นอยู่2ตัวแหละแต่เมื่อเช้านี่ยังได้เยอะกว่านะ อ้าวอ้าวอ้าวตักมาแล้วครับตักมาแล้ว สงสัยจะได้ไงเนี่ย อ่ะเอาขึ้นฟังขึ้นฟัง มีไหม อ้าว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 บังลุยเห็นเลย เอ้ยเอ้ยไม่ใช่สวนสยามนะสไลเดอร์อ่ะโอ้โหลงมาเอาตูดถูลงมาเลยลื่น อ่ะทางนู้นก็หาครับเจอหรือเปล่า เจ้าก้านยาวตักให้แล้ว บังลุยได้แล้วปลาหมอปลาหมออ่ะ จากตอนที่วิทน้ำนี่ใสนะเพราะว่ามีหินลูกรังแต่ตอนนี้ไม่ใสแล้วอ้าว เต็มเต็ม เข้าหน้าบางลุยเต็มเต็ม อ้าวไม่เป็นไรเปื้อนแล้วยกไปล้างตัวอยู่บ้าน จากน้ำใสๆกลายเป็นน้ำขุ่นแล้วตอนนี้ นานทีได้เจองานแบบนี้ทีฮะสนุกกันไปฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีเวลาทดเจ็บให้เจ้าของ เราไม่เอาเปรียบลูกค้าครับถึงว่าเราจะหาปลาแต่เราก็ ทดเวลาให้ฮะ รู้อยู่ว่าทำงานชั่วโมงแต่เราก็ทดให้ฮะเพิ่มชั่วโมงให้ ขอให้หาปลากันก่อนขอให้ได้สนุกกันก่อนฮะ อยู่ไม่ได้ให้มันรู้กันไปดิ วินหัวแล้วมั้งปลา มาเช้าเยอะครับเมื่อเช้านี่ ตามพวกเศษหญ้าพวกอะไรนี่ ปลานี่กระโดดขึ้นไปอยู่มันเต็มเลยนะ แต่เวลาวิทน้ำใกล้แห้งแล้วกลับไม่มี สงสัยจะหมดแล้ว อ้าว <laughs> วันนี้อาจารย์แหล่มาเล่นด้วยครับ บอกว่ามาจับปลาช่วยหน่อยมาตั้งแต่เช้าเหมือนกัน มาเล่นด้วย อ้าววนเข้าไป วนหาเข้าไป โอ้มีแต่ปลาหมอแต่เมื่อเช้านี่ได้แต่ปลาช่อนนะ นี่แต่ปลาช่อนเลยกับปลาไหล
ตัวสุดท้ายเลยเหรอ
อ่ะในเมื่อลงมาแล้วก็ ทำให้มันสวยงามไปเลยนี่ลบขอบตะเข็บตะเข็บให้เขา นี่มันจะได้ดูสวยงามครับ ก้นบ่อไม่มีตะเข็บ นี่ เดี๋ยวจะบอกว่าบ่อมันจะมีตะเข็บยังไงไม่ใช่กางเกง นี่ เก็บให้เรียบร้อยเลยให้ดูสวยงามเจ้าของเห็นก็ชอบ นี่ เก็บไปเลยครับ นี่ เผื่อปลามันโผล่ขึ้นมาครับ ผมเป็นปลานี่ผมคงจะวินหัวหน้าดูนะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บตะเข็บอันใหญ่ๆเก็บอันเล็กๆก่อนเอ้ยออกนี่ เอาเข้าไป นี่ เวลาผลงานออกมาจะได้สวยงามครับ ลบรอยตะเข็บออกให้หมด ได้ลงมาแล้วก็ทำให้มันสวยงามไปเลย สวยไหมครับทีนี้เรียบร้อย เดี๋ยวมีเวลาเหลือเดี๋ยวก็ทำงานต่อครับ พอดีอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็จะเลิกงานแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ